สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ พี่อ้วนคนเดิม
วันนี้ เราจะพาดูลูกคูอ่างตัวเมียที่เหลือตัวเดียวนะคะ
ครับที่คอเป็นแผลแล้วผมบอกว่าถ้าคอหายแล้วเราจะเปิดแบ่งครับ
อืม
ผลสุดท้ายคอเขาไม่ได้หายคอเขาอยู่ที่เดิม
อืม
ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
ปกติ
เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะทุกคน อันนี้คือลูกคูอ่างตัวเมียนะคะทุกคนที่แหวกให้คือ
วันนั้นที่บอกว่าคอเป็นแผลตอนนี้หายแล้วนะสร้อยขึ้นแล้ว นี่นะครับ
ตัวเมียนะคะ เราขายตัวผู้ไปแล้ว
สายคูอ่าง สายคูอ่างพ่อคูอ่าง
เหลือตัวเดียว
9 ถึง 11 คำนะครับ
อืม
ก็ ที่บอกไว้ว่ามีตัวเมีย
อืม
เหลืออยู่ตัวเดียว
อืม
ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้
อืม
ก็เนี่ยครับให้ดู
เดี๋ยวใส่กรงให้ดูตอนนี้ไม่มีแผลแล้วนะคะกรงเป็นกรงเก่าของที่เคยขายนกไปนะคะ
เดี๋ยวให้โกงให้ดู
ทุกคนมันจะมีเบอร์อยู่
เดี๋ยวเราเอาออก
เดี๋ยวพี่อ้วนเอาออกให้นะคะ ตัวเมียก็พี่อ้วนบอกว่าจะเปรียวๆหน่อย แต่ความจริงมันก็ไม่ได้เปรียวถึงกับขั้นว่าเล่นไม่ได้นะคะ
เนี่ยตัวเมีย แต่ก็คือว่าสร้อย
ทรงก็สวยนะคะทุกคน
เขายังไม่ขึ้นนะสร้อยเขายังไม่ขึ้น
สร้อยอีแถบที่เป็นแผลเหรอ
เนี่ยแล้วก็ยังแหว่งๆอยู่แต่กำลังขึ้นเป็นขนรอดนะทุกคน สร้อยก็ยังเป็นขนรอดอยู่
อืม
ก็ใครสนใจก็ตัวเมียเนาะ สายคูอ่างเอาไปลุ้นคูอ่างได้นะทุกคนเนาะ
อืม
เอาไปลุ้นคูอ่างเอาสายคูอ่างนะตัวนี้ไปลุ้นคูอ่างเอาก็ขายเท่ากับทุกตัว
อืม อืม อืม
ที่เคยขายมา 1,000 บาทไม่รวมส่ง
ตัวเมียลดให้หน่อยก็ได้
1,000 บาทไม่รวมส่ง
อ้าวจิ้มไม้
999 บาทไม่รวมส่ง
<laughs> 900 บาทไม่รวมส่ง
เอาไว้เองเดี๋ยวควักตังค์ซื้อรถเอง900เอาไปขายต่อ 1,000ได้กำไร100 สุดยอด
<laughs> เอาลดให้เขาหน่อย เพราะว่ามันมีแผลหน่อยนึง
อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ก็แผลหายแล้วว่าก็ลดให้10 บาทก็ได้แผลกำลังหาย
โอ้ยเนาะ
อ่ะ 900รวมไม่900ไม่รวมส่งอ่ะ
อ่ะ900 บาทไม่รวมส่ง
มั่วไปหมดแล้วสมอง 900 บาทไม่รวมส่งทุกคน อ่ะ
เพราะว่าทุกคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยมันตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าทำไมลด900
อืม
มันไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม
มันไม่มีสิทธิ์เลือกเนาะทุกคนก็เอาความเข้าใจอย่างนี้นะเอาไปลุ้นเอานะผมไม่ได้บอกว่าตัวนี้คูอ่าง
อืม
แต่พ่อเขาคูอ่าง9 ถึง 11 คำ
อืม
หรือเกือบตลอดนั่นแหละ
อืม
อ่ะก็เอาไปลุ้นเอาเหลือตัวเมียตัวเดียว
อืม ตัวเมียตัวเดียว
ทุกคน
ดูให้ชอบก่อนนะทุกคนตัดสินใจฟังคลิปสัก2รอบนะคะ
อ่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้
ใช่
ใครที่ อยากรู้ก็ไปดูคลิปเก่าๆก่อน นะครับทุกคนใครที่ยังไม่ใช่
อืม
FC ก็สมัครเข้ามาเป็น FC ได้โดยการกดถูกใจและกดติดตาม
อืม
ง่ายๆไม่อะไรมากมาย
อืม
นะครับจะได้รู้นิสัยใจคอว่าพี่อ้วนเป็นคนยังไงผมเป็นคนตรงๆ
อืม
ตรงๆนะครับแล้วก็เป็นคนง่ายๆ
อืม อืม
นะครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
900 บาทไม่รวมส่ง
อืม
อ่ะจบ
ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ ดูดีๆก่อนนะ เพราะว่ามันไม่มีตัวเลือก ถ้าใครคิดว่าจะเอาตัวเมียไปทำสาย แล้วมันเป็นสายคูอ่าง
แต่ผมบอกไว้เลยนะ ถ้าไม่มีใครซื้อตัวนี้มันมีสายเลือด คูอ่างอยู่ในตัว ผมจะเอาไว้ทับกับพ่อคูอ่าง
อืม โอเคค่ะทุกคนยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ